สุขสบายดีพี่น้อง วันนี้วันอะไร วันหวยออก เราจะมาลุ้นหวยกัน ใกล้เวลานาทีที่รอคอยเลยพี่น้องเอ๋ย ขอให้โดน ขอให้โดนนะ ทุกๆคนที่ซื้อก็ขอให้โดนๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็สิบ่มีเสียงนะพี่น้อง ลำโพงมันขาดค่ะ วันนี้เจ๊ศรีไม่ได้ไปไหนค่ะ หวยออก ก็นั่งอยู่ในที่ทำงานค่ะ <laughs> บ่ได้ไปไสพี่น้อง ถ้ามารอลุ้นเลขนำกันเนาะ บ่ได้ซื้อก็ขอให้โดนๆปังๆเด้อ งวดนี้เด้อ ใส่ละ ถ่ายทอดสดแล้วบ่ ผลหวยออก ใส่ หาก่อนนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดใจร่มๆ อารมณ์ดีกับมันเนาะพี่น้องเนาะ อารมณ์ดีไว้ก่อน มารางวัลที่เท่าใดล่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็บ่มีเสียงพี่น้องเอ๋ย ยิงแขวแล้วค่ะ เสียงตกดูหลาย ขอให้รวย ขอให้รวย ให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมแปรมปรี และขอให้รวย ขอให้รวย ให้ถูกหวยสองโตสามโตเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหวยไทยบ่เคยถืกจักเทื่อ มันเป็นอีหยังก็บ่ฮู้ แต่ก็หักซื้ออยู่บ่ถอย <laughs> พอได้ลุ้นพี่น้องเอ้ย เอาซ้ำพอได้ลุ้นเนาะ มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีอีกแล้วมื้อหนึ่ง มันจักอีกนาที จักนาทีเด้ จังสิออกนี่ ก็บ่มีเสียงนะพี่น้อง ก็บ่ได้ยินเสียงแล้ว ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี บ่าวอุบล คนไกลอ้ายบ่ใยดี ถนนหมายเลข 24 วันนี้นะคะ ดิฉันซื้อไปตัวนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อเยอะหรอก ตัวละ 40-50 บาท สิเข้ากันอยู่บ่น้อพี่น้อง ซื้อไปบนล่าง 14 54 94 18 58 98 38 78 24 แล้วก็ 64 ไม่กลับนะคะ ออกมานี่ไม่กลับแล้วก็ตับแตกบ่ถืกพี่น้อง ซื้อหวยบ่ ส่วนหลายสิบ่ค่อยกลับดอก ขอให้โดน ขอให้โดน อันนี้มันหวยอะไรอ่ะ มันใช่บ่นะพี่น้อง การสนทนาสด สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 ก็แม่นอยู่เด้อ แต่ว่าโทรศัพท์มันก็บ่ได้ยินเสียงพี่น้องเอ๋ย นี่สิมาลำให้เพิ่นฟังเนาะ สิมาลำให้เพิ่นฟังเผื่อว่าเพิ่นให้ถืกเลขเด้อ มื้อนี้เด้อ อันนี้เคยประสานตาอ้าย คืนเดือนหงายฟ้ากระจ่าง ตาของนางและอ้ายประสานเข้าดอกใสกัน ตั้งแต่นั้นมันปนปันในอุรา ถึงแม้นนอนหลับตายังคิดฝันเห็นอ้าย มีความหมายในตาเจ้า คืนที่เฮามองกัน เป็นสะบั้นบ่ฮู้สวง จากรักหลอกหรือลวง นำมาทวงอยู่สู่มือ คือตาอ้ายส่องบ่ไหว เอ้ย นี่น้อง ลำให้ฟังละเด้อ ขอให้ถูกหวย <laughs> หน่อยหนึ่งก็เอาเนาะ พอได้ทุนคืนก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮา ความหวังคนจนก็จั่งซี้แหละพี่น้อง จักรางวัลที่เท่าใดแหละ มันบ่ได้ยินเสียงพี่น้องเอ๋ย จากกันวันออกพรรษา ถึงแม้ไกลตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปี ใส่ว่าฮักน้องคนนี้เป็นหยังบ่มีจอมอ จากกันที่กาฬสินธุ์ น้ำตาไหลรินเข้าไป กทม. ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ ลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อ้ายไปกิน คงบ่คิดพ้อ บ่งึดบ่งอใช่ไหมพ่อคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวอ้ายคงลืมดอกดิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน ถึงตายแด่ดิน คงสิไม่มามอง อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำ ได้งานทำอยู่พุ้นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจั่งแม่นเว้า สู่ปล่อยหัวอกพังดังเปาะ ดังเปาะหัวอกพังดังเปาะ ตั้งตารอนับวันไม่เหือดหาย ตั้งตารอนับวันไม่เหือดหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโกก็กาย อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หาหมุนแต่ผู้ชายน้อง ได้ข่าวมีแฟนหลายคน น้ำตาล้นรอชายคืนถิ่น สาวกาฬสินธุ์ เบิดหวังแล้ว หมอลำกะสิหมอลำเก่าๆ นะพี่น้อง ของคุณแม่ฮันนี่นะคะ จักเป็นหยังมักแล้วก็ชื่นชอบคุณแม่ฮันนี่หลายพี่น้อง สิมักฮ้องหมอลำเก่าๆ มักสุดก็คือแม่ฮันนี่ศรีอีสาน บ่ฮู้เป็นหยัง เพราะว่าเกิดมาสมัยเมื่อก่อนนี่บ่ค่อยมีวิทยุนะพี่น้อง แต่หากว่าได้ยินแว่วๆ ผ่านๆ หูก็รู้สึกว่ามักคุณแม่ฮันนี่ บ่ฮู้เป็นหยังคือกัน แต่คันได้ฟังแล้วคือจั่งว่ามีความสุข วันที่รักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจได้แบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น วัน ให้รักจริง อย่าเชื่อใครๆ เขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม เสียงสิเหียนบ่ เสียงแม่ปองศรีบ่คะ รักแท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม หวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำปั่นขอซื้อบ่จ่าย คันแม่นขายก็ขายให้น้อง ขายห้องเท่าใด รับซื้อไว้ถึงแม่นมันแพง ขายจักแดงว่ามาเลยอ้าย ขายทั้งร่าง ขายทั้งรูปหล่อ สิขอซื้อไว้ไปซ่อนก้นควง กลัวอ้ายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงษ์พี่ กลัวอ้ายไม่ปราณี กลัวพี่หวังเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน ถึงสิ้นลมปราณ ขอฝากใจเพียงเธอ ละมาหลายคืนหลายค่ำ ละมาหลายคืนหลายค่ำ ละกำหลายครั้งหลายคราว ฮักเขาเท่าภูเท่าฟ้า หนักหนาแม่นหนังหิน ถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลง นั่งสงมงเหมือนคนใกล้ตาย ขอวอนพี่ชาย ฮักเดียวนะ โทรศัพท์เครื่องนี้มันบ่ได้ สิไปยืมโทรศัพท์เอื้อยมาฟังกันนะพี่น้อง
นะคะ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ
กำลังแล้วค่ะ จากนั้น กำลังแล้วค่ะ
ขออภัยค่ะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลลูกบอล
ลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกัน ค่ะ ผู้ใดซื้อมื้อนี้ก็ขอให้โดนๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคนนะคะ รางวัลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ออกรางวัลที่ 1
ลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล
เลขหน้าเหรอ เลขหน้าเลขท้าย
หลักที่ 1
โดนแน่แม่ งวดนี้ให้โดนแน่แม่
หลักที่ 2
พอได้แก้ได้แก่จักหน่อยแน่กะไคเนาะพี่น้องเนาะ ถืกเลขได้เงินจักแสน อุ้ย หลายโพด แสน แสน
และหลักที่ 6 เข้าใส่
ได้เงินจัก 50,000 เอาไปคืน ธ.ก.ส. ดังว่า
หมายเลขคละกันค่ะ
โอ้ย
ให้ประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
ต้องมียาดมไว้พร้อมนะพี่น้อง
รางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
ตื่นเต้น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
อีกโดนไหมคุณคะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ทำใจร่มๆ ไว้ ยังไงเราก็ต้องถูก เพราะเราต้องมีหวังไว้ใช่ไหมพี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม หลักที่สี่ และหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
จงใจมันเต้น
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
จักมันเป็นแนวเลอโห เจอคือเต้นแฮงพี่น้อง
ให้กรรมการออกรางวัล ยกคันยก
ยามหวยมันสิออกใจข้อยคือเต้นแฮง
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
ค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขหน้าสามตัว ลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้อนะคะ เลขหน้านะคะ หน้า เขียนไว้ ออกเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก อ้าย สัญญาณ อะไรเอ่ย ว่ามาสิ ลีลาจังเลยอะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ลอตเตอรี่เราไม่ได้ซื้อนะคะ อะไรล่ะหญิง
755
755
755 ฟังอีกครั้งค่ะ
เลขหน้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
755 พี่น้อง ถูกกันไหมคะ 755 ถูกกันไหมคะ
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูก
55 นี่ออกดูนะพี่น้อง เลขเบียดนี่ออกอยู่
ว่าจะใช้อุปกรณ์
เกือบ 10 เทื่อซ้อนพี่น้อง
ออกรางวัล
คันที่ลาว คันเลข 55 นี่
ครั้งที่
เพิ่นสิเอิ้นว่าเลขหนู
ครั้งสุดท้าย
คันเลขหนูเนี่ยเพิ่นก็สิซื้อเบิดนำเลย 15 55 95 เลย คันออกว่าเลขหนูก็คือถืกเลย คันคูณก็ออกบนหรือออกล่างก็คันคูณ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ครั้งที่สองนะคะ ขอถืกดีกว่า บ่เคยถืกจักเทื่อเด้เฮ้ย เมื่อก่อน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ว่าบ่เคยก็เคย ตั้งแต่ไปได้ทำงานอยู่อำนาจเจริญพี่น้อง เคยถืกเลขสามตัวอยู่ ถืกก็บ่หลายดอก 20 บาท
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
แล้วก็บ่ค่อยถืกมาเลย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เป็นเอาไปถืกเลขสามตัวบ่เนาะ
และหลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ
ว่าเลขที่ออก ยิ้มสวยพี่น้อง เราขอสองตัวล่างก็พอ หรือว่าสามตัวบนก็ดี 20 บาทก็เอา บ่ได้ฝัน ฝันกับบ่จื่อพี่น้อง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก 283 283
น้ำซับห่านนะพี่น้อง
สามตัวครั้งที่สอง
283
เลขที่ออก 283
เลขห่าน อ้าว มาเขียนใส่ตัวนี้ บ้านะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย
ออกไปแล้วค่ะ 755 283 สำหรับเลขหน้าสามตัว ถืกกันอยู่บ่พี่น้อง ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ ขอให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ เด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
ต่อไปจะเป็นการออกเลขท้ายสามตัวนะพี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เมื่อยเนาะพี่น้อง เมื่อยลุ้นนำเลข
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สาม และหลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
บ่ได้ซื้อแต่ก็ตื่นเต้นพี่น้อง คันได้ลุ้นเลย หัวใจตุ๊บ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 อยู่ ออกมา อะไรคะ มีเขียนผิดนะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก 393
393 อะไรก็มีแต่สามพี่น้องเอ้ย มีแต่สามเนาะ 283 แล้วก็อันนี้ 393
เลขที่ออก 393
393 โดนไหมคะ โดนไหมคะ
ต่อไป
ใครที่ซื้อเลขท้ายสามตัว 393 ขอให้โดนนะคะ ขอให้โดน
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้ง
ขอให้พี่ให้น้องที่เข้ามาดูเบิ่งคลิปนี้เนี่ยโดนๆ ปังๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ เต็มๆ เด้อ วันนี้เด้อ ขอให้โดน ขอให้โดน โอ้ย ปวดพะวรกายแฮงๆ ค่ะ
รางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่สอง เลขที่ออก 577
โอ้
577 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
มันคือบ่ฟ้าว
เลขที่ออก
ฟ้าวเอาไว้แต่ว่า
577
ซื้ออยู่ได้ 77 น่ะบนล่าง
รางวัลเลขท้าย
คือมาออกรางวัลอันนี้ก่อนละพี่น้อง
ครบแล้วสองครั้งค่ะ
มันคือบ่ไปออก
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย
เลขสองตัว
หนึ่งครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัล
บ่ไปออกเลขท้ายสองตัว 577 นี่ค่ะ 577 อีกแล้วค่ะพี่น้อง ถูกไหมคะ เลขท้ายสองตัว บัดนี้ก็ได้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
มีอีหยังที่แบบว่าตื่นเต้นกับกะ
จะใช้อุปกรณ์
ท่อการลุ้นหวยบ่เนาะพี่น้อง
หลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่ ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะ สำหรับผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะ
ซื้อแต่ 94
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ
จะเป็นว่าบ่ม่วนได้ผู้คอมเมนต์
นางสาวทัศพร รักอยู่ค่ะ
อันนี้ก็เลข 49 เมื่อเจอ แต่ว่าไม่ได้ซื้อค่ะ
กองการพัสดุภาครัฐ กรมบัญชีกลางค่ะ และหลักสิบนะคะ
ต้องออก 94 นะคะ ถึงจะโดน
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ นายบุญชาย ชุมแสงหิรัญ นักวิชาการตรวจเงิน
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
หมุน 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 เงินกำลังจะหมุนมาหาเราหรือว่ายังไง ข้างนี้แหละ ไม่ไหวนะพี่นะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 05 05 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 64 เลขที่ออก
ไม่ได้ใกล้เลย ไต้หลอน ไต้เปื่อย
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ครบแล้วค่ะ
บ่ได้ใกล้ได้ทัดเลยค่ะ บ่ได้มายามมาแว่เลยค่ะ
เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาทค่ะ และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มีสอง
ออกไปแล้ว
เงินรางวัลรางวัลละ
เลขท้ายสองตัว 100 บาทค่ะ 05 ไม่ถูกค่ะ บ่ได้ใกล้ได้เคียงเลย อยู่คนละโคก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
ยังมีหวังรางวัลที่ 1 พี่น้อง
พร้อมกันค่ะ
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เวลาที่รอคอยมาแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้นแฮงๆ ประกาศค่ะ
ขณะนี้นะคะ พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 472 270 472 270 ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่
70 พี่น้อง
1 งวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช
เนี่ย 07 เนี่ย
เลขที่ออก 472
07 70 บ่ได้ซื้อ
โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน
ยิงแข้ว
เลขที่ถูกรางวัลคือ
จับหลักนะถืกพี่น้องเอ้ย จับหลักสอง แต่ว่าบ่ได้ใกล้กับ 70 แล้วมันบ่ได้ซื้อ
472 269 และ
โอ้ย 472 บ่ได้ถืกอยู่บ่พี่น้องจ้า
472 271
บ่ 214 278 26 24 อะไรก็ว่าไปเซ
รางวัลที่ 1 ที่ 2
โอ้ย ได้แต่คืนพี่น้องเอ้ย ว่ามันใกล้สงกรานต์แล้วมันจะออกเลข
รางวัลที่ 1 ป่า พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
แต่แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะเราไม่เคยถูกเลขหวยไทยค่ะ
สองตัวหนึ่งครั้ง
แต่เรายังมีหวังกับหวยเวียดนะพี่น้อง
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่
ผู้ใดถืกอะ
ให้ฟังอีกรางวัลละสอง
คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ ผู้ใดถืกค่ะ ถืกก็ขอให้โดนๆ ปังๆ กันนะคะ ร่ำรวยนะคะ ผู้ใดถืกกะค่ะ คลิปนี้เจ๊ศรีก็ถืกกินอย่างเคยไหมคะพี่น้องค่ะ
472 270
ย้ำซะเหลือเกิน แต่ร้อน
270
ไม่ถูกพี่น้อง ไม่ถูกค่ะ
472 269
คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง บ่ถืกเลขแล้วก็หมดกำลังใจ อุตส่าห์เฮ็ดอันใจดีๆ ล่มๆ แล้วก็ยังบ่ถืกอยู่
รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 1
ไผถืกเลข
222
ไผถืกเลขค่ะ ขอเสียงหน่อยเด้อค่ะ
รางวัลที่